โนราปกาสัย ศิลปะการแสดงพื้นบ้านสร้างชื่อให้กระบี่ ต่อยอดสู่ซอฟต์พาวเวอร์การท่องเที่ยวกระบี่ การใช้ศิลปะการแสดงพื้นบ้านอย่างโนราปกาสัย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของภาคใต้ของไทย มาเป็นเครื่องมือในการดึงดูดนักท่องเที่ยว และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับจังหวัดกระบี่ในระดับสากล การส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์ หมายถึงการใช้วัฒนธรรม ศิลปะ หรือแม้แต่การแสดงพื้นบ้าน เช่นโนราปกาสัย เพื่อดึงดูดความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และนำไปสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในท้องถิ่น
ท่ารำของอัตลักษณ์ของกระบี่นะคะ คือจะเป็นท่ารำที่อ่อนช้อย สวยงาม สอดคล้องนะคะ เช่น เราเริ่มตั้งแต่ท่าเทพนม แล้วก็ไปโคมเวียน โคมเวียนแล้วก็ไปเขาควายนะคะ ถ้าจะไม่มีซ้ำกันนะคะ หรือการแต่งกายก็เช่นเดียวกัน เราจะใช้ผ้าห้อยนะคะ คือใช้ผ้าพื้นเมืองในการที่จะเป็นผ้าจีบนะคะ นี่คือเป็นอัตลักษณ์ของโนราของจังหวัดกระบี่
การนำโนราปกาสัยมาประยุกต์ใช้ในด้านการท่องเที่ยว จะช่วยสร้างความแตกต่างให้กับจังหวัดกระบี่ มีการปรับเปลี่ยนดัดแปลงท่ารำแตกต่างกันออกไปตามยุคสมัย แต่จุดร่วมสำคัญคือ ทั้งหมดเป็นสื่อศิลปวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และมีเอกลักษณ์ที่พิเศษชัดเจน คุณยายแขมเครือวัน หรือโนราแขม ส.ฉลวยประดิษฐ์ศิลป์จังหวัดกระบี่ โนราแขมเรียนรำโนราตั้งแต่อายุ 11 ปี จนถึงวันนี้ยังคงทำหน้าที่ศิลปิน ถ่ายทอดโนรา ภูมิปัญญาแห่งแผ่นดิน โนราแขมบอกว่า การทำหน้าที่ครูโนราสำหรับตนเองเหมือนเป็นโลกสองใบ ครึ่งหนึ่งคือเรื่องจิตวิญญาณ อีกครึ่งคือวิถีชีวิต โนราแขมยังคงถ่ายทอดวิชาโนราให้ลูกสาว พรประวีเครือวัน ที่แม้ไม่ได้แสดงอยู่กับคณะโนราแล้ว แต่ยังเป็นครูสอนโนราให้กับเด็กรุ่นใหม่
ตั้งแต่เล็กยายแขมได้หัดรำโนรา ตอนนั้นยังเป็นเด็กหญิงแขม แล้วก็อายุ 11 ขวบ จบ ป.4 แล้วตอนนี้นะคะ ลูกสาวคนที่สอง เป็นผู้อนุรักษ์และสืบทอดต่อจากยายแขม แล้วนึกว่าวัฒนธรรมศิลปะมโนรา ซึ่งเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมของมนุษยชนที่จับต้องไม่ได้แล้วนะคะ ฉะนั้นยายแขมภูมิใจและดีใจมาก
อย่างน้องซินนี่ สาวน้อยวัย 16 รำมโนราจนเก็บเงินล้านได้สำเร็จ น้องเล่าว่า การรำมโนรานอกจากจะสร้างรายได้แล้ว ยังเป็นหัวใจสำคัญในการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น สู่สายตานักท่องเที่ยวต่างชาติอีกด้วย
การรำมโนราของหนูนะคะ เหมือนได้เป็นการแสดงศักยภาพของตัวเองค่ะ สู่นักท่องเที่ยวค่ะ และที่สำคัญนะคะ การรำโนราเนี่ยเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรม อัตลักษณ์ของมโนราค่ะ ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของภาคใต้ค่ะ สู่สายตาชาวโลกค่ะ
นอกจากนี้ โนราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ขององค์การยูเนสโก ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมลำดับที่ 3 ของไทยที่ได้รับการขึ้นทะเบียน และการขึ้นทะเบียนในครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย และถือเป็นการสร้างความตระหนักรู้ในระดับสากล ต่อคุณค่าและความสำคัญของโนรา ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรมด้านนาฏศิลป์ที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นการแสดงออกถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมในภูมิภาคและในประเทศไทยด้วย รวมทั้งจะช่วยส่งเสริมบทบาทของชุมชนในการส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าถึง พัฒนา และสงวนรักษาประเพณีและศิลปะดังกล่าวไว้ให้แก่ชนรุ่นหลังต่อไป